ก็จะวิ่งไปซื้อยาลมกินเลยค่ะ แต่อันนี้ไม่ไปซื้อค่ะก็ดูรูปนามอะค่ะว่าดูซิเธอจะปวดแค่ไหนเธอจะตาลายแค่ไหน
พิจารณาใช่ไหม
ก็ดู ค่ะพิจารณาดูค่ะแล้วก็ใส่
อืม
สติ MSR ว่างนะคะก็ใช้รหัสให้เป็นประโยชน์เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ MSR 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 3 ครั้งแล้วก็ ใส่รหัส16หลักนะคะแล้วก็มา MSR 3 ครั้งเหมือนกันแล้วก็ใส่ UR กะสะ ดูซิว่าก็ใส่อยู่งั้นเนี่ยจนกว่าเธอจะหายพอหายแล้วก็ทำนู่นทำนี่ลืมไปเลยค่ะว่ายังตัวเองว่าเวียนหัวตาลาย
อืม
ตานี่จะทางนู้นเหลียวไปทางนี้ก็มันคอยจะตาลายอะค่ะแม่
จ้ะ
ก็เลย เอาโน้มคำของแม่มาเนาะที่ว่าแม่บอกมีให้ท่องคาถา
อืม
มาก็ลูกก็ท่องตามทำตามลูกไม่เคยได้ไปซื้อยาเลยค่ะ เขาก็หายของเขาไปเอง
จ้ะ
ก็ ค่ะก็โน้มน้อมน้อมกราบมหาบารมี พ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่เจ้าค่ะกุศลเก็บกุศลเจ้าค่ะ MSR MSR เจ้าค่ะ
จ้ะสาธุสาธุค่ะ จ้ะ